ใหม่จังสตอรี่ สำนวนสุภาษิตคำพังเพย ดินพอกหางหมู
เออ ไปขุดขมิ้นกันเถอะ ปู่สั่งไว้ตั้ง2-3 วันแล้ว
โธ่อย่าเพิ่งไปเลย เอาไว้ก่อนหน้าเดี๋ยวค่อยไปขุด เฮ้ย แล้วมันจะดีเหรอ กระชายก็ยังไม่ได้ขุด มะกรูดก็ยังไม่ได้เก็บ กระเทียมก็ยังไม่ได้ตาก
โอ้ย ทำไมงานมันเยอะอย่างนี้ล่ะ สะสมเป็นดินพอกหางหมูไปหมดแล้วเนี่ย
หืม พอกทำไมละหางหมูอ่ะ จะเอาไปย่างเหรอไง ปะโธ่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ดินพอกหางหมู หมายถึงนิสัยที่ชอบปล่อยให้งานค้างค้างสะสม ผัดวันประกันพรุ่ง ไม่ยอมทำสิ่งนั้นให้สำเร็จโดยเร็ว จนในที่สุดงานต่างๆก็สะสมพอกพูนขึ้น จนยากที่จะสะสางให้เสร็จโดยง่าย โดยเปรียบเทียบจากพฤติกรรมของหมูที่ชอบเกลือกกลิ้งอยู่กับดินโคลน และดินโคลนมักจะติดอยู่ที่หางของมัน ถ้ามันไม่สลัดออก ดินโคลนนั้นจะสะสมพอกพูนมากเข้า เกิดเป็นก้อนขนาดใหญ่ จนหมูเองก็ไม่สามารถแกว่งหางสลัดออกได้ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
งั้นก็รีบไปทำกันดีกว่า เดี๋ยวโดนปู่ด่าเอา
ได้เลย
ได้เลย